ที่เท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะฮะ ก็เห็นมัน ผมเข้าไปดูเล่นๆใน Playstor ก็เห็นให้อัปเดต ผมก็เลยอัปเดต ก็มาดูกันเลยว่ามีอะไรใหม่ก็ มีพวกฝนตกฮะ สั่งให้ฝนตกได้เนี่ย ก็สั่งให้ฟ้าผ่าก็ได้ ระดับปานกลางระดับมาก ฟ้าผ่า นั่นแหละฮะฟ้าผ่า นี่ฮะ ส่วนของอื่นๆก็คือเดี๋ยวปิดฝนก่อน ส่วนของอื่นๆก็เหมือนเดิมฮะใช้ได้เหมือนเดิม100ก็ไม่มีของอะไรเข้ามาใหม่ ก็คือเหมือนเดิม ก็โอเค ประมาณนี้ อันนี้คือ อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันอะก็จะเป็นพวกของใหม่ ของ teleport อะไรแบบมั้ง ประมาณนั้น แอปก็ไม่มีอะไรใหม่ อันนี้ก็กล้องถ่าย ก็ไม่มีอะไรใหม่เลย มีแค่ สั่งให้ฝนตกได้กับฟ้าผ่า โอเคนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะฮะ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ